หน้าร้อนทีไรไอเทมยอดฮิตก็หนีไม่พ้นมะม่วง
Mango.
ฮะไม่ได้ให้แปลภาษาให้กินต่างหากมะม่วงไม่ได้มีแค่ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับมีทั้งมะม่วงมันมะม่วงเปรี้ยวแล้วแต่สายพันธุ์และวิธีกินที่ต่างกันวันนี้เราจะพูดถึงมะม่วงพันธุ์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในตอนนี้คือมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง
Yellow.
เฮ้ยไม่ใช่ลูกอันนั้นสีเหลือง <laughs> ป๊าป๊าทำงานแป๊บมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองปลูกมากในอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีพื้นที่ปลูกกว่า ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ไร่โดยเฉพาะในตำบลกระเสียวย่านยาวและหนองผักนาครสชาติเขาหวานหอมละมุนทานกับข้าวเหนียวมูนราดน้ำกะทิอื้อหือหิวเลย วันนี้ผมจะพาไปดูสวนมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองถึงที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีไปพบกับพี่เก่งเจ้าของสวนที่จะเล่าให้ฟังว่ากว่าจะได้มะม่วงคุณภาพพรีเมียมต้องใส่ใจและพิถีพิถันแค่ไหนทั้งใส่ปุ๋ยตัดแต่งกิ่งห่อผลมะม่วงป้องกันแมลงเจาะเสียหายและตอนเก็บเกี่ยวก็ต้องเก็บอย่างทนุถนอมทีละลูกเพื่อไม่ให้ช้ำ
สวนผมนี่ปลูกปีห้าแปดก็เริ่มปีที่สี่ สามปีครึ่งที่ผลผลิตที่ได้รุ่นแรกเลยนะนะแต่รุ่นแรกเลยของผมนี่ได้ราคาโลเจ็ดสิบบาทมีพ่อค้าส่งออกมาเหมาหมดเลยผลผลิตปีนี้มะม่วงสวนเรามะม่วงดกครับยี่สิบตันปีนี้ที่ได้เป็นที่ต้องการของตลาดจะมีพ่อค้าหลายเจ้าที่เข้ามาติดต่อเราที่เราซื้อขายกันประจำก็มี
ถ้ามีคนสนใจสามารถติดต่อได้ทางไหนครับพี่
ติดต่อเกษตรแปลงใหญ่หรือว่าเบอร์ส่วนตัวของผมก็ได้ศูนย์ แปด สอง สอง หก เก้า หนึ่ง ห้า หก สี่ชื่อเล่นชื่อเก่ง
มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองของอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีไม่ได้มีดีแค่ขายผลสดเท่านั้นนะครับแต่ยังสามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้อีกมากมายเช่นมะม่วงอบแห้งมะม่วงแช่อิ่มมะม่วงพร้อมดื่มช่วยเพิ่มมูลค่าและสร้างรายได้ให้เกษตรกรบ้านเราอีกด้วยถ้าใครมาเที่ยวสุพรรณบุรีอย่าลืมแวะมาลองชิมมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองกันนะครับ